Help Defeat Darth Vader เพื่อนๆจะต้องไปช่วยฆ่า Darth Vader การไปช่วยฆ่านี้นะคะ เราทำ damage แค่เพียง 1 หน่วยก็สามารถผ่าน quest ได้แล้วถ้ามีคนอื่นเขาฆ่า Darth Vader ให้นะคะ Darth Vader จะมีจุดเกิดประจำอยู่ที่โซนน้ำแข็งด้านบนของ map ค่ะ เวลาที่ทรายทำนะคะทรายก็จะมาลงที่อาคารสูงๆด้านบนนี้ก่อน ตรงนี้เป็นชัยภูมิที่ดี เพราะว่าเราสามารถหาอาวุธเพิ่มเกราะทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน บางคนอาจจะไปลงที่ตรงโดมตรงโซนนั้นเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆสะดวกแบบไหน เพราะว่าเราทำ damage แค่นิดเดียวก็ผ่านแล้วค่ะ Darth Vader จะยืนอยู่กับลูกน้อง ถ้าฆ่าลูกน้องได้2ตัวก็จะดีมาก เพราะว่าเราจะได้อีก quest หนึ่งทรายปาระเบิดไปก่อนนะคะ แค่โดน Darth Vader นิดเดียวนะคะ แล้วทรายไปที่อื่น แล้วถ้าเกิดว่ามีคนอื่นมาฆ่าเนี่ย ก็จะผ่าน quest เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็ทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนนะคะ เผื่อว่าคนหลังเขามาซ้ำแล้วก็เราจะได้ผ่าน quest แบบไวๆ อันนี้พอดีทำแล้วมันติด quest อื่นด้วยนะคะ ก็ ถือว่าดีค่ะ รอดูรอบๆด้วยนะคะ บางทีมันมีคนมาล่าเหมือนกัน เพื่อนๆอาจจะใช้วิธียิงทีเดียวแล้วก็หนีเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ โอ้โห อันนี้คือ Darth Vader พุ่งไปเลยค่ะ มีคนมายิงข้างล่างด้วย เขาไม่รู้ว่าทรายอยู่ข้างบน ทรายก็ไม่ได้ยิงเขานะคะ เพราะว่าหวังว่าพวกเขาจะฆ่า Darth Vader ให้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีทีมก็ชวนทีมมาช่วยกันยิงก็ได้นะคะ Darth Vader ดูเหมือนจะเลือดเยอะ มันก็เลือดเยอะจริงๆ แต่ว่าที่ต้องระวังจริงๆก็คือว่า skill ที่มันดึงเราเข้าไปได้หรือว่าผลักเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ lightsaber ของ Darth Vader เป็น lightsaber ที่สามารถปาได้ด้วยนะคะ คือปาแบบออกไปอะค่ะ เหมือนแบบโยนแบบจานร่อนออกไปแล้วให้มันกลับมา อันนี้ถือว่าโหโคตรเท่ แล้วก็จะมีแค่อันเดียวใน map นะคะ เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการฆ่า Darth Vader สำเร็จ อ้าว มันเข้ามาแล้วค่ะ ก็ ใส่ช่วยคนข้างล่างยิงนะคะ เพราะว่าเราก็หวังว่าจะฆ่า Darth Vader ได้ทั้งคู่ แล้วก็มีใครปาหินมาก็ไม่รู้ Darth Vader หรือว่าคนอื่นก็ไม่รู้นะคะ ทรายหนีก่อนค่ะ ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวดูนะคะ ทรายหนีไปที่อื่น ขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆสักนิดนึงค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ใครอยากฆ่าต่อก็ฆ่าไปเลยเลือดเหลือแค่นิดเดียวค่ะ ในตรงโดมนี้มันก็จะมีพวกอาวุธถ้าเกิดว่าใคร แบบว่ากล้าเสี่ยงนะก็มาเอาอาวุธที่นี่แล้วก็ไล่ยิง Darth Vader ได้จากนั้นก็หนีก็ได้นะคะ มีคนฆ่า Darth Vader แล้วก็ผ่าน quest ค่ะ